ตอนนี้บริษอยู่สวนกาแฟนะพี่น้องเนาะอยู่สวนกาแฟบริษเด็กดอยพี่น้อง จะมาเก็บกาแฟเนาะเก็บเล่มเอาพี่น้องเพราะว่ากาแฟเฮาบ่หลายเนาะแล้วก็มี บางบ่อนที่มีไม้ล่มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บริษจะมาอนามัยสวนแน่พี่ เอาพี่น้องเนาะเอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทางภายในเนาะ และต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบริษพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บริษอยู่สวนกาแฟเนาะพี่น้องเนาะอยู่สวนกาแฟบริษเด็กดอยพี่น้อง จะมาเก็บกาแฟเนาะเก็บเล่มเอาพี่น้องเพราะว่ากาแฟเฮาบ่หลายเนาะแล้วก็มี บางบ่อนที่มีไม้ล่มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บริษจะมาอนามัยสวนแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าไม้ ก็ล่มหลายเนาะพี่น้องอยู่สวนบริษเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิมาตัดไม้พี่น้องตัดไม้ตัวมันล่มเนาะอนามัย เพื่อว่าเพื่อให้ อ่าทำความสะอาดสวนนะพี่น้องเนาะปีหน้าเพื่อจะให้ อ่ากกตัวน้อยๆนี่ให้มันขยายขึ้นเร็วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยเนาะตอนนี้วาลิดอยู่สวนนะไปเก็บกับพี่แล้วก็ไปอนามัยสวนกับน้องสาวติมตะวันเนาะพี่น้องมาสองคนพี่น้องเนาะไปลุยกันพี่น้อง ไปเบิ่งเนาะ นี่พวกนี้เลยพี่น้องเห็นบ่ไม้ล่มเนาะทางหน้านี่ วาลิจะตัดนะ กิ่งก้านมันเนาะ เป็นหยังบ่เข้า ตัดบ่เข้าพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อน บ่ว่ามันเป็นหยังนะ มันตัดบ่เข้าพี่น้อง มันบ่กินเนาะไม้ ติมันบ่เป็นแบบนี้นะ โอ้ย
น่านันเตอะอะไรอสุตาดื้อเตอะหุ่นสมนี่
เพนี่
นะ
หมากบดกพี่น้องแล้วก็ มีบ่หลายเนาะ มีน้อยเดียว แต่ว่าเล่มเอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เริ่มเล่มสวนเฮาเองพี่น้อง หมากมื้อนี้งามได้ นี่ สามารถกินได้เลยพี่น้อง นี่น้ำมันหลาย หวานนะพี่น้องกับพี่เฮาเนาะพี่เราไต่หวาน เห็นบ่ เก็บกาแฟกับน้องติ้มมื้อนี้ก็ได้ ครับพี่ใบจะสอบหมด กกบ่หลาย มีสองสามกก แต่ว่าเล่มเอาพี่น้องเนาะ เริ่มเก็บเล่มเลยพี่น้องนี่ ยังบ่หลายนะ เป็นได้เก็บเนาะ ไปแล้วพี่น้องแล้วมื้อนี้ก็เมื่อเลย ส่วนนี่บ่หลายเนาะหมากก็บ่หลายพี่น้อง ส่วนต้นกะเพก็บ่หลาย เพราะว่ากำลังปลูกใหม่ๆพี่น้อง อันนี้กกเก่าเนาะบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง <coughs> เดี๋ยววาลิตจะเก็บนะกกนี้เนาะ ตัวนี้มันสุกหมดกกเลยนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สุกหมดกกแล้วเก็บง่ายเนาะ กาแฟนี่นี่ สิบปลายปีเลยพี่น้องสิบสี่ปีแล้วเนาะกาแฟ ส่วนนี้นี่ บางกกมันก็ตายพี่น้องเนาะบางกกมันก็อยู่ มันทนทานอีหลีพี่น้องเนาะกาแฟ กาติมอเนาะกาแฟกาติมอ หรือ อาราบิก้าประมาณนั้นพี่น้องเนาะ นี่ เก็บมากมัน อ่อนอยู่พี่น้องเนาะ ตัวมันสุกแล้วนี่เก็บง่ายพี่น้อง ขูดเอาเลยเนาะแบบนี้เลย ว้าว นี่เห็นบอกพี่น้อง หมากบอนนี่ดกเนาะ ดกพอสมควรพี่น้อง พูดเอาเลยพี่น้องพูดแบบนี้เลย นี่ นี่พี่น้องแถวนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เห็นบ่ สุกหมดกกแล้วแถวนี้ก็ เก็บง่ายได้แบบนี้เนาะ เก็บแล้วแหละพี่น้องเนาะเกี่ยม เหงื่อเนาะพี่น้องอยู่พุ่นเนาะ เพราะว่าเก็บมื้อนี้ก็ สอบครึ่งพี่น้องเนาะหมดส่วนนี้ก็ได้แต่สอบครึ่งเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งสอบครึ่งหั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเล่ม <coughs> อยู่พุ่นอีกพี่น้อง อย่างน้อยเดียวนะอยู่พุ่นนะพี่น้อง นี่หมดส่วนตอนนี้ได้แต่หนึ่งสอบครึ่งพี่น้อง พาตัว
ข้าวเหนียวถุง
นี่ เมื่อยบ่ น้องติม นี่พี่น้องเอ้ย มาจับเบิ่ง อยู่พุ่นหมดแล้วบ่เก็บหั่น หมดส่วนนี่พี่น้องนี่เห็น แต่แต่หนึ่งสอบ โอเคพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลิดเองก็สิจบเพียงนี้แหละพี่น้องเนาะเก็บเล่มอีกเอ่อยังอีกสองสามก๊กอยู่หั่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิเมื่อแล้วไปเก็บเอ่อเล่มบอลบานเก่าอีกพี่น้องสองสามก๊กเนาะแถวนั้นโอเคพี่น้องคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลิดขอลา เอฟ ซี ไปก่อนพี่น้องขอขอบใจพี่น้องบ๊ายบายเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง